เอามาติดตามความคืบหน้าเรื่องของคดี เก้าสิบเก้า ศพกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันจริงๆไม่ให้ไปติดตามสกู๊ปกันก่อน
ได้ครับ
นะคะ เรื่องราวของคุณนพสิทธิ์แก้วประเสริฐศิลป์ค่ะ เป็นช่างภาพอิสระนะคะ ซึ่งเข้าไปถ่ายภาพในเหตุการณ์วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ได้รับนะคะผลกระทบอย่างรุนแรง ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้านานพอสมควรค่ะ แล้ววันนี้เขาจะมาเปิดเผยข้อเท็จจริงว่าเขาถูกกระทำอย่างไรโดยใครบ้างค่ะ ไปติดตามเรื่องราวของคุณนพสิทธิ์แก้วประเสริฐศิลป์กันค่ะ
ไปชมกันครับ
ก็ก่อนที่ผมจะออกมา ไอ ร่วมชุมนุมกับเขาเนี่ยครับก็คือทำงานอยู่ปกติ ก็เศรษฐกิจก็ดีตอนที่ท่านทักษิณอยู่เนี่ยเศรษฐกิจก็ดีครับพอท่านทักษิณโดนรัฐประหารอะไรเงี้ยครับเศรษฐกิจก็แย่ทั้งแผนกผมก็คือโดนปลดออกมาเลย
ค่ะ
ซึ่งผมก็ตกงานปัจจุบันเนี่ยตกงานอยู่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ตอนนั้นก็เลยแบบคิดว่ามีกล้องวิดีโออยู่ตัวหนึ่งก็จะทำนักข่าวอิสระครับคือหาภาพประกวดเพื่อจะส่งชิงเงินอะไรเงี้ย
อืม
ก็ช่วงนั้นเสื้อแดงก็ออกมาประชุมพอดีแต่ผมก็ไม่ได้ออกมาร่วมอะไรกับเขาว่าจริงๆแล้วเราเป็นพลังเงียบ คือแบบไม่อยากมายุ่งเรื่องการเมืองอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็ เหตุการณ์มันก็เกิดเออก่อนปีก่อนปีนั้นนะคือผมก็ออกมาที่สามเหลี่ยมดินแดงอะครับที่เขาเกิดเหตุการณ์ยิงกันผมก็ไปถ่ายวิดีโอเหมือนกัน แต่ก่อนที่เขาจะยิงกันประมาณสักตีสี่ครับสักตีสามครึ่งเนี่ยผมก็กลับไปนอนเพราะผมง่วงนอนพอกลับถึงบ้านปุ๊บได้ยินข่าวทางวิทยุว่าเขายิงกันแล้วผมก็ออกมาใหม่ เหตุการณ์วันนั้นก็คือผ่านไปไม่มีอะไรเพราะว่า มันก็ผ่านมาปีหนึ่งพอมาเหตุการณ์นี้ครับ ผมก็ออกมาแค่สองวันคือวันที่เก้ากับวันที่สิบวันที่เก้าก็คือผมมาเก็บภาพประวัติศาสตร์ครับว่าเออเสื้อแดงทำไมคนออกมาเยอะมาก
อืม ค่ะ
ออกมาด้วยเหตุผลอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปวันที่เก้าก็คือไปลาดหลุมแก้วก็มีเหตุการณ์ปะทะกับทหารที่สถานีไทยคมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอว่าวันที่สิบเนี่ยคือผมรู้ว่าเขาจะสลาย ผมก็ไม่ได้ออกมานะครับตอนเช้าผมนอนอยู่กับบ้านนอนดูทีวีอยู่
อืม
แฟนก็โทรบอกเออไม่ต้องออกนะเขาจะยิงกันอะไรเงี้ยเขาจะเก็บหมดเลยเสื้อแดงเงี้ยไม่ต้องออกมาผมก็เชื่อเขา ช่วงเช้าที่เขาสลายกันเนี่ยผมไม่ออกเลย ผมมาออกทีคือประมาณสักหกโมงเย็นไปแล้ว
ค่ะ
ก็เลยออกมาเพราะผมคิดว่าหกโมงเย็นไปแล้วมืดแล้วเนี่ยเขาไม่น่าจะทำอะไรไม่น่าจะสลายไม่น่าจะยิงคนว่ามันผิดหลักสากลถูกไหมครับผมก็เลยออกมาออกมาตอนแรกผมไปที่ราชประสงค์ เป็นเก็บข่าวเพื่อนๆเออได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาสลายกันหรือเปล่ามีใครเป็นอะไรมั่งโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยก็คือสัมภาษณ์คนทั่วไปครับเก็บบรรยากาศก็ ถามถามคนทั่วไปแล้วก็ ตกใจมากว่าเฮ้ยทำไมเสื้อแดงถึงออกมากันเยอะขนาดนี้รู้ว่าเขายิงกันแล้วทำไมถึงออกมาไม่กลัวตายเหรออะไรอย่างเงี้ยครับส่วนหนึ่งผมคนหนึ่งก็คือไม่กลัวเหมือนกันก็อยากออกมาเห็นอยากคือยิ่งรัฐบาลปิดข่าวเท่าไหร่คนที่ไม่ได้รับสื่อก็อยากออกมารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นประมาณสักทุ่มทุ่มครึ่งเนี้ยครับเขาบอกว่าให้เกณฑ์คนมาช่วยที่
อืม อืม
แยกคอกงัวที่เวทีผ่านฟ้าครับ ผมก็มากับเขาด้วยคือกลับมาเก็บภาพบรรยากาศ พอมาถึงเนี่ยโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อว่าคนจะมาเป็นแสนอะไรเงี้ยครับมาเป็นแสนเลยเยอะมาก ก็ถามเขาว่าไม่กลัวตายเหรอครับพี่เขายิงกันอย่างเงี้ยเสียงปืนก็ดังอยู่ตลอดเขาบอกไม่กลัวหรอกครับตายเป็นตาย
อือฮึ
มาเพื่อประชาธิปไตยเพื่อแบบความถูกต้องอะไรเงี้ยผมก็ฟังแล้วแบบ ขนมันลุกอะครับ แบบเลือดนักสู้มันสูบฉีดอะไรเงี้ยก็เฮไปกับเขาเดินมามากับเขาเรื่อยๆครับมาถึงแยกสตรีวิทย์ก็มีพวก ประชาชนที่อยู่รอบๆนั้นนะครับก็เอาก้อนหินจากบริเวณนั้นแล้วก็ขวดน้ำเนี้ยปาใส่กลุ่มทหารที่เขายิงปืนอยู่มันเป็นแบบเหมือนฝนเลยครับ ยิ่งเขายิงมากเท่าไหร่ก้อนหินก็ยิ่งโยนไปหาทหารมากเท่านั้นนะครับและในตรงแยกสตรีวิทย์เนี่ยจะมีรถถังอยู่สองคันที่เกิดเหตุคืออยู่ตรงนั้นที่ผมยืนอยู่ ตรงหน้ารถถัง คือมันจะมีรถกระบะอยู่คันนึงจอดอยู่หน้ารถถังแล้วก็กลุ่มคนก็คือเยอะแยะไปหมดก่อนที่ผมจะเดินไปหน้ารถถังนะครับมันก็จะมีระเบิดซึ่งในภาพข่าวที่สอชเขามาฉายดูครับที่ทหาร ตำรวจตรงตรงรถ ท้ายรถถังนะครับที่หนีหนีระเบิดนะครับที่เป็นเป็นควันขึ้นมาอย่างเงี้ย
อือฮึ อ๋อค่ะ
พอระเบิดปุ๊บพวกทหารก็แตกตื่นหนีออกไปครับคือกลุ่มคนเสื้อแดงก็เฮโลกันเข้าไปแบบไม่กลัวตายเลยครับ
อืม
ยิ่งพอระเบิดลงปุ๊บทหารยิ่งรัวปืนดังดังเยอะขึ้นมากๆผมก็ถ่ายวิดีโออยู่ตรงข้างรถกระบะ ก็เดินไปหน้ารถกระบะไปอยู่ตรงหน้ารถถังพอดี
อือฮึ
สองคันอยู่ระหว่างกลางซึ่งผมโดนยิงก็คือช่วงเวลานั้นซึ่งผมกำลังถ่ายเข้าไปที่ทหารที่กำลังวิ่งหนีชุลมุนอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีก่อนที่ผมจะโดนยิงเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งถือไม้แล้วก็มาประมาณว่ามาขัดล้อรถถังอ่ะ
อือฮึ
ผมก็เลยจังหวะที่ผมโดนยิงผมก็ก้มไปดูก็ยิงเข้ามาที่กรามขวาพอดี
อือฮึ
ซึ่งนั้นคือไม่ได้สลบไม่ได้ ไม่ได้นิ่งรู้สึกตัวว่ามีอะไรเหมือนกับ หนักๆมาโดนตรงนี้ครับเหมือนกับโดนชกแรงๆแรงมากแล้วก็ชาแล้วก็มีเลือดออกผมรู้ว่า เลือดแน่นอน ก็เลยเอาผ้าผ้าที่ชุบน้ำผ้าพันคอครับก็มาโปะไว้แล้วก็เดินไปที่เต็นท์พยาบาล เดินไปเองครับนี่คือนั่นคือการโดนยิงตอนนั้นพอเดินไปที่เต็นท์พยาบาลปุ๊บ เขาก็ทำแผลเบื้องต้นนะครับแล้วก็ส่งผมไปที่โรงพยาบาลตากสิน ผมรู้สึกตัวตลอดแล้วก็กล้องวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่เก้าสิบอะครับแล้วก็วันที่สิบ สิบสองปีที่แล้วเมษา ก็หายหายที่โรงพยาบาลตากสินหมดเลย
อือฮึ
ไม่รู้ว่ามาจากด้านบนตึกหรือว่ามาจาก แนวทหารด้านหลังแต่คิดว่าน่าจะมาจากฝั่งทหารแน่นอนเพราะว่าผมหันหน้าเข้าไปในซอยซึ่งในซอยนั้นไม่มีกลุ่มเสื้อแดงที่สามารถเข้าไปได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามีแต่พวกทหารตำรวจ
อืม
ที่ถือปืนอยู่แต่ว่ามองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันมืด
ค่ะ
เพราะผมก็ไม่กล้าระบุว่าเป็นทหารยิงหรือเปล่าเพราะว่า แต่รู้ว่ามันมาจากแนวข้างในแน่นอนนะครับเพราะว่าผมหันหน้าเข้าไปแล้วก็ก้มหน้ามันเข้ามาตรงนี้พอดี
อือฮึ
ก็เรียกว่าเฉียดตายคุณหมอบอกว่าถ้าลูกกระสุนต่ำกว่านี้ ก็ถือว่าตายว่าโดนเส้นเลือดใหญ่
อือฮึ
หรือไม่ถ้าลูกกระสุนมันปั่นไม่ออกปากคือมันเข้าไปข้างหลังก็ตายเหมือนกันออกปากครับ
ออกปาก
ยิงขวาออกปากเพราะมันโดนกรามแล้วก็ไปโดนฟันแล้วก็ชิ่งออกปากตรงนี้ที่เจาะคอเพราะว่าหมอช่วยในการหายใจเพราะว่าเราผ่าตัดเนี่ย
อือฮึ
เลือดมันออกเยอะครับ หมอกลัวว่าสำลักเลือดแล้วหายใจไม่ออกตายหมอก็เลยต้องเจาะคอเพื่อช่วยหายใจใส่ท่ออะไรเงี้ย ไอ้ตรงนี้นะครับมันไม่รู้สึกเท่าไหร่เพราะว่ามันมันไม่รู้สึกเจ็บมันชาแต่ว่าทรมานคือเวลาที่เราหายใจไม่ออกครับเวลาต้องดูดเสลดอะไรเงี้ยมันทรมานมาก มันทรมานแบบเหมือนคนจะขาดใจตายอ่ะพี่เวลาหมอเขาเอาสายยางล้วงเข้าไปแล้วก็ดูดเสลดขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบ โอ้สุดๆในชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เจ็บตัวไม่เท่าไหร่อะครับพี่แต่ว่ามันเจ็บใจมากกว่าว่า คุณทำกับประชาชนแบบนี้แล้วคุณก็มาโยนความผิดให้กับประชาชน ซึ่งซึ่งอย่างผมเนี่ย ผมมาในฐานะคน คนกลางที่ไม่ได้มาร่วมชุมนุมอะไรกับเขาว่าอยากให้แบบ มันดีกว่านี้ครับ เรื่องของการโดนยิงอะไรเงี้ยคือผมไม่ไม่วิตกกังวลกลัวอย่างเดียวก็คือเรื่องความปลอดภัย กลัวว่าเขาจะตาม เก็บคนแสดงที่แบบว่าอยู่ในเหตุการณ์ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผมทราบมาส่วนใหญ่ที่ถูกถูกยิงอะครับจะเป็นคนที่ถ่ายวิดีโอถ่ายรูป จะโดนยิงส่วนใหญ่เพื่อนๆผมที่นอนโรงพยาบาลส่วนใหญ่ที่โดนยิงก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเหมือนกันอะไรเงี้ยกลัวกลัวว่าเขาจะมาทำอะไรอย่างนี้มากกว่า ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนแล้วก็ แล้วก็ประทับใจนะครับว่าเออคนแบบ มารักประชาธิปไตยเยอะขนาดนี้แบบไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วผมออกมาครั้งแรกในชีวิตเจอแบบนี้ถามว่ามีทั้งดีใจแล้วก็เสียใจดีใจที่แบบเออคน มาช่วยกันเนาะเยอะมากแล้วก็เสียใจตรงที่แบบว่าเขาไม่น่าทำกับประชาชนแบบนี้เป็นใครก็ตามจะอยู่สูงต่ำ คนก็คือประชาชนก็เป็นคนคนหนึ่งไม่น่ามาทำกันแบบนี้ครับ ไม่คิดไม่คิดชีวิตว่าจะตายหรือไม่ตอนนั้นนะครับไม่คิดเลยคือออกไปช่วยกันเพื่อประเทศไทยอะไรเงี้ย ก็เขาก็เป็นห่วงเรื่องแบบ ความปลอดภัยมากกว่าอย่างอื่นเขาไม่ห่วงอะไรเงี้ย เรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลได้แฟนก็ดูแลได้รับผิดชอบได้ถ้าเกิดไม่มีผมสักคนอย่างนี้แต่ว่าเป็นห่วงลูกมากกว่าเขาต้องต้องเรียนแล้วต้องมีอนาคตอีกไกลเลยครับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็แบบ เขาก็ จำครับฝังใจว่าเออพ่อโดนยิงนะจากเหตุการณ์อย่างนี้อะไร เสียใจกับทุกๆคนนะครับที่เสียชีวิตไปส่วนคนที่บาดเจ็บก็ ดีดีกว่าเขาหน่อยนึงที่บอกไม่เป็นอะไรไปก็ ฝากว่า ขอให้ทุกคนนะครับร่วมมือร่วมใจกันต่อสู้ต่อไป ชีวิต ครั้งเดียวตายเกิดมาก็ครั้งเดียวครับอย่าไปเสียดายมันนะครับส่วนคนที่เสียชีวิตแล้วก็ฝากถึงครอบครัวแล้วกัน ว่าให้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินต่อไป อย่าไปท้อถอยกับชีวิต เราก็ ปากกัดตีนถีบเหมือนกันเนาะก็ มีชีวิตต่อไปก็สู้ได้ก็สู้ครับอย่ายอมแพ้กับชีวิตเข้มแข็งเข้าไว้ครับ
วันแรกที่เรารู้ว่าคุณพ่อถูกยิง ตกใจไหม
ตกใจมากเลยครับ คือวันนั้นแบบว่าลุงเพิ่งจะไปรับกลับมาจากบ้านย่า แล้วมาหาพ่อพอดีแบบว่าตกใจ เฮ้ยนี่เราโดนหลอกเหรอ ลุงบอกว่าจะพาไปเที่ยว ที่ไหนได้กลับมาพามาโรงพยาบาล แล้วก็มาเจอพ่อที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลครับ คือมีกระดาษทิชชู่แบบว่าเต็มปากเวอะตรงนี้จะบวมออกมาเลยครับ บวม เป็นแบบรอยลูกกระสุน
อืม
คือแบบทำไมคนไทยด้วยกันต้องมาฆ่ากันเองด้วยอะครับ ทำไมเราไม่จับมือแล้วจูงประเทศให้เจริญเหมือนประเทศอื่นเขาอะครับ
อือหือ
นี่ครับ สภาพย่ำแย่ครับ แล้วดูว่าประเทศเราไม่น่ามาเที่ยว ประเทศเราต่างชาติจะไม่เข้ามาครับ จะไม่มีนักท่องเที่ยวมาประเทศเราเหมือนกับแต่ก่อนที่เคยมีมาครับ
อือหือ
พ่อจะเล่าให้ฟังแบบว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ สมมุติว่าถ้าเป็น สมมติพวกสมมุติว่าพ่อผมเนี่ยเป็นพ่อของพี่ทหาร แล้วพ่อของพี่ถูกยิงพี่จะนึกยังไงครับ ถูกไหมครับ
อือหือ
คือความรู้สึกที่ลูกมีต่อพ่อเนี่ยคือมันออกมาหมดแล้วอะค่ะ มันกั้นไม่อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
เนี่ยครับ คือผมแบบว่าผมไม่อยากฆ่าคนไทยด้วยกัน ผมไม่อยากฆ่าทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้ ไม่อยากฆ่าทุกคนที่มีชื่อว่าอยู่ในประเทศไทยค่ะ คนไทยด้วยกันเราต้องรักกันไว้นะครับ ถ้าเราไม่รักกันก็คงจะไม่มีใครมารักเราเหมือนกับที่เรารักเขาแล้วครับ
อืม
รักพ่อมันพูดไม่ออกเลยอะค่ะ คือพ่อนี่เหมือนพระในบ้านของผมนะครับ ก็คือครอบครัวเราก็อยู่กันสามคนในบ้าน ก็แยกออกมาอยู่จากคุณปู่คุณย่านะครับ เราก็มาอยู่ด้วยกันแค่สามคนก็ไม่มีใครมาอยู่กับพวกเราแล้วนะครับ ก็เราก็มีกันอยู่แค่นี้ อย่ามาทำให้ครอบครัวของเราสูญเสียไปมากกว่านี้เลยครับ
ประมาณสักตอนเย็นๆอ่ะสักประมาณทุ่มหรือสองทุ่มอะค่ะโทรอีกก็ไม่ติดโทรเข้าเบอร์บ้านก็ไม่ติดก็เที่ยงคืนก็โทรอีกก็โทรไม่ติดติดต่อไม่ได้เลยค่ะจนประมาณเช้ารุ่งขึ้นคือตัวเองอยู่ต่างจังหวัดก็เลยบอกบอกให้เพื่อนว่าเดี๋ยวนั่งรถแล้วเนี่ยมันจะอาจจะไม่มีสัญญาณก็เลยฝากเพื่อนอีกคนนึงติดต่อติดต่อให้ให้เบอร์บ้านไปก็ก็โทรไม่ติดติดต่อไม่ได้เลยจนถึงกลับมาบ้านสามสามโมงกว่าคือตอนแรกก็นัดกันไว้แล้วว่าเขาจะมารับหนูนะคะที่ที่นัดกันไว้แล้วเสร็จแล้วก็ไม่ได้มารับแล้วหนูก็ไม่ทราบว่าเขาไปแต่แรกก็คือว่ารับปากว่าไม่ไปเสร็จแล้วปุ๊บ หนูก็มาที่บ้านก็มาดูกุญแจรถมาดูกล้องวิดีโอทุกอย่างอะไรไม่อยู่หมดแล้วก็เลยคิดว่าเออคงไปแน่นอนเลยหนูก็เลยคิดว่าหนูจะเริ่มตามเขาตรงไหนดีหรือว่าจะไปตามโรงพยาบาลที่ที่เขามีขึ้นชื่อทางทีวีอย่างเงี้ยก็เลยปรึกษาเพื่อนแล้วเออ ก็หนูก็รู้ไม่รู้จะทำยังไงคือวิ่งวิ่งวิ่งไปดูรถอะไรกันอะไรทุกอย่างก็คือไม่อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออต้องไปดูที่โรงพยาบาลแล้วก็เลยติดต่อประสานงานให้เพื่อนอีกคนนึงที่เป็นตำรวจก็ให้เขาช่วยหาชื่ออะไรให้เสร็จ ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาก็บอกว่าเออเป็นแฟนเป็นแฟนของคนนี้คนนี้นะคะเออให้ ก็เลยบอกว่าเออใช่ค่ะเขาให้หนูไปที่โรงพยาบาลตากสินก็เลยเออก็เลยหนูก็เลยโทรบอกเพื่อนเพื่อนก็เออขับรถไปที่โรงพยาบาลก็รู้สึกว่าเออหนูก็เลยถามว่าคนที่โทรมาว่าแฟนเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออดีอาการดีขึ้นอาการดีขึ้นคือพ้นขีดพ้นขีดอันตรายแล้วก็เลยไปถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บ ก็ขึ้นไปเยี่ยมก็เออเห็นแฟนลุกนั่งลุกนั่งได้ปกติแต่รู้สึกว่าตรงตรงที่โดนยิงบวมค่ะบวมแล้วก็เออพาไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบเห็นเขาเดินแบบยืนประยุงตัวไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยรู้สึกเออก็ในใจก็รู้สึกว่าเออสงสารแต่ในใจก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ไปแต่ไปอะไรเงี้ยสัญญากับเราแล้วไปอะไรเงี้ยแต่ก็เออเราก็เลยว่าไม่เป็นไรไหนๆเขาไปแล้วคือเขาโดนแล้วเราก็ต้องทำใจว่าเขาโดนแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เขาก็เขียนบอกว่า เขาขับรถไปจอดตรงตรง ตรงรถไฟฟ้าค่ะตรงรถตรงรถไฟตรงรถไฟตรงเพชรบุรีอะค่ะตรงมักกะสันแล้วเขาก็เขียนบอกทางว่าให้หนูไปเอารถแต่ว่าหนูไม่มีกุญแจรถเพราะหนูไม่ได้เอากุญแจรถมาสำรองแล้วก็บอกว่าให้หนูไปตามกล้องที่ห้องฉุกเฉินหนูก็ลงไปตามกล้องลงไปถามเขาก็บอกว่าไม่มีใครรู้ใครเห็น ทุกคนชุลมุนวุ่นวายอะไรเงี้ยหนูก็โอเคหนูก็ไปเอารถไปเอารถกลับมาโอเคเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นหนูก็ไปเยี่ยมต่อพอหมดเวลาเยี่ยมใช่ไหมคะแล้วหนูก็วันรุ่งขึ้นเสร็จปุ๊บพยาบาลเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องย้ายไปอยู่ทีแรกก็อยู่ชั้นหนูไม่แน่ใจว่าชั้นจำชั้นได้หรือเปล่าแรกก็อยู่ชั้นประมาณชั้นสิบขึ้นไปอะค่ะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องเก็บของคนไข้หมดเลยนะคะเราย้ายไปอยู่ชั้นเก้า แล้วหนูก็รู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยพอย้ายอยู่ชั้นเก้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีทุกคนเนี่ยรวมกันหมดเลยที่อยู่ในเหตุการณ์นะจะเป็นใครก็แล้วแต่เป็นทหารเป็นประชาชนอะไรก็แล้วแต่อยู่รวมกันหมดเลย แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่โรงพยาบาลนะคะเขาก็กระซิบบอกว่าเอออาจจะไม่ได้ปลอดภัยนะอะไรเงี้ยถ้ารู้ท่าทางไม่ดีก็ให้กดกิ่งแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่สบายใจเราทำยังไงก็ได้อยากจะให้แฟนเราย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอืมอาจจะไม่ได้ย้ายเขาอยากให้อยู่ที่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บ ก็มาเจอพี่คนหนึ่งที่เป็นสสพอดีญาติเขาก็โดนยิงเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออให้ให้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยกับผู้ใหญ่ที่ติดต่อให้ย้ายไปอยู่โรงพยาบาลพระรามเก้าก็เลยรู้สึกว่าเอออุ่นใจว่าเราได้ย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่ว่าเขาอาจจะดูแลเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างคือช่วยเราได้หมดเลยเพราะแฟนค่อนข้างที่จะหายใจไม่ออกเขาพูดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออุ่นใจอะไรเงี้ยก็ติดต่อประสานงานเลยย้ายไปอยู่พระรามเก้า ตอนที่เราเฝ้าไข้แต่ก็มีพยาบาลที่เขาจะมาดูทุกสองชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาเข้ามาดูเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นแฟนเราก็ต้องห่วงมากกว่าตรงนั้นนะคือกลัวว่าเขาหลับไปแล้วไม่หายใจแล้วไม่ตื่นมาเลยแล้วเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ ค่อนข้างที่จะแบบนิดนึงอะค่ะเขาแบบเราเรานอนไม่หลับเลยคือต้องดูเขาตลอดเวลาคือกลัวว่าแบบ นิดนึงหมอว่าถ้าเขาหายใจไม่ออกคือแบบต้องดูดเอาเสลดดูดเอาออกตลอดเวลาค่ะเขาหายใจไม่ออกก็ต้องดูดเสลดแล้วก็ดูดเสลดดีคือเขาทรมานมากอะค่ะ คือคนเรามันเจ็บมันทรมานอะเนาะเราจะคือคือมีความปลอบใจว่า เธอต้องทนอะเพราะว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ย มันมันมันไม่มีใครคาดคิดว่าเราจะโดนอะแต่เราโดนไปแล้วเราก็ต้องทำใจว่าเราจะรักษาตัวยังไงให้เราแข็งแรงให้เราฟื้นตัวให้เร็วที่สุดก็ต้องต้องพูดปลอบใจว่าต้องทนนะต้องต้องทนแล้วก็ต้องสู้ตรงนี้ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้เราจะดีขึ้น สิ่งจุดเนี้ยที่ว่าคุณฆ่าคนแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นมาหรือเปล่าอะไรตรงเนี้ยชีวิตคุณก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่ว่าคุณฆ่าเขาแล้วแล้วคุณจะสูงหรือคุณจะใหญ่เป็นใหญ่มากกว่าใครอะไรเงี้ยคุณไม่น่าจะมามามาสั่งให้ยิงใครก็แล้วแต่ถ้าเป็นญาติคุณแล้วคุณจะรู้สึกยังไง ใช่ไหมคะเราเป็นแค่ประชาชนอย่างเดียวแล้วไม่มีปากไม่มีเสียงเช้าวันหนึ่งคุณจะมาฆ่าเราตอนไหนก็ได้ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะแต่ถามว่าเราพวกเราไปทำอะไรให้กับคุณ ตรงนี้แหละค่ะที่แบบที่มองที่แบบรู้สึกว่าเสียความรู้สึกตรงนี้ค่ะ
ภาพของเหตุการณ์ชีวิตครอบครัวของคุณนพสิทธิ์นะคะเกือบจะไม่พร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
พ่อแม่ลูกหากวันนั้นนะคะถูกยิงเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนนะคะนี่คือสิ่งที่ลูกของคุณนพสิทธิ์พูดได้ดีทีเดียวว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นพ่อแม่ของพี่ทหารล่ะ
ครับ
นะคะถูกยิงแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะคะเป็นเด็กแต่ว่าสื่อแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกได้ดีทีเดียวค่ะ
ครับ เหมือนกับที่พูดนะแล้วถ้าเป็นพ่อแม่นะครับของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบ้างล่ะความรู้สึกจะเป็นอย่างไรบ้างเอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาอัปเดตนะครับเอ่อเรื่องของ
อืม อืม
เก้าสิบเก้า สดวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อวานนี้ครับที่ศาลอาญานะครับศาลก็นัดไต่สวนคำร้องชันสูตรพลิกศพนะครับของเด็กชายคุณากรศรีสุวรรณหรือน้องอีสานะครับที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับที่หน้าโรงภาพยนตร์ โอ เอ ซอยรางน้ำนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี ห้าสาม ที่ผ่านมาครับวันนี้ก็บอกมีการไต่สวนนะฮะมันจะมีอัยการผู้ร้องเนี่ยนำตัวนายสมศักดิ์วันแอเลาะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับองค์กรสงเคราะห์มุสลิมนานาชาติขึ้นเบิกความโดยสรุปครับก็กล่าวนะครับว่าเด็กชายคุณากรหรืออีซานเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าในสถานสงเคราะห์องค์กรนะครับอยู่ป สี่ โรงเรียนจิตวิทยาวันเกิดเหตุมีคนมาแจ้งว่าพบเด็กชายคุณากรเนี่ยไปเที่ยวเล่นแถวที่ชุมนุมนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องการเมืองเลยคิดว่าคงอยากรู้อยากเห็นตามประสาของเด็กครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับก็หายไปอีกหนึ่งเดือนก็มีคนโทรศัพท์มาแจ้งว่าเด็กชายอีซานะครับหรือเด็กชายคุณากรก็ถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็ศพถูกฝังอยู่ที่สุสานศพไร้ญาติที่จังหวัดชลบุรีนะครับจึงเดินทางไปรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับต่อมาครับนายสมเจตสาราวงศ์นะครับอาสาสมัครของวชิรพยาบาลก็เบิกความนะครับบอกว่าเข้าไปในขณะที่ไปพบเด็กชายอีซาเนี่ยตอนที่พบเนี่ยยังไม่เสียชีวิตแต่สภาพศพมีไส้ทะลักออกมาเพราะถูกยิงนะแล้วก็บอกว่าไม่พบชายชุดดำในจุดที่เกิดเหตุเลยนะครับมีแต่ทหารที่ถืออาวุธอยู่นะการไต่สวนในศาลนะแล้วก็อย่างนั้นอัยการผู้ร้องนำตัวนะครับ พลพลเอกพลตำรวจเอกนะครับนายแพทย์วิชาญเปรี้ยวนิ่มนะครับซึ่งเป็นคนชันสูตรพลิกศพนะก็บอกนะครับว่าการเสียชีวิตของเด็กชายอีซานะครับก็ถูกอาวุธนะครับปืนความเร็วสูงนะฮะกระสุนความเร็วสูงทะลุที่ท้องทำให้ลำไส้ทะลุเลยนะครับก็เป็นการเบิกความนะครับหลังจากนั้นครับภายหลังการไต่สวนเนี่ยนายโชคชัยอ่างแก้วทนายความนะครับว่าจากการเบิกความของพยานพบว่าผู้ตายเนี่ยแค่ไปเที่ยวเล่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการชุมนุมแต่ถูกยิงเสียชีวิตเด็กเป็นผู้ที่ไม่รู้เรื่องจึงแสดงออกให้เห็นว่าการปฏิบัตินะฮะไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องในยุคของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายและใช้อาวุธก็ไม่ถูกต้องนะครับทำให้เสียหายดังนั้นครับฝ่ายรัฐนะฮะรัฐบาลอภิสิทธิ์ในขณะนั้นต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะการสั่งใช้อาวุธสงครามต้องระวังให้อยู่ในการควบคุมได้ด้วยสำหรับการไต่สวนครั้งต่อไปจะมีวันที่ห้าพฤศจิกายนและวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนและอาจนำสำนวนของนายพันคำกองนะครับคนขับรถแท็กซี่ที่ถูกยิงเสียชีวิตในเหตุการณ์วันที่สิบห้าพฤษภาคมห้าสามมาประกอบเพื่อให้เกิดความรวดเร็วเรื่องของคดีมากขึ้นเนื่องจากว่าเป็นพยานชุดเดียวกันด้วยครับ
ค่ะจากคำให้การนะคะของพลตำรวจเอกนายแพทย์วิชาญเปรี้ยวนิ่มค่ะภาควิชาพยาพยาธิวิทยานะคะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีก็ระหว่างที่ขึ้นเบิกความนี่ก็บอกว่าสภาพศพภายนอกของน้องอีซ่านี่บอกว่าบาดแผลถูกยิงเข้าด้านหลังข้างขวาช่วงล่างขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรในระดับต่ำกว่ายอดศีรษะ หกสิบ เซนติเมตรค่ะกระสุนเข้าด้านหลังขวาทะลุผ่านเข้าช่องท้องมาทางด้านหน้ามีลำไส้จำนวนมากทะลักออกมา บาดแผลนะคะแล้วก็บอกว่ายังพบเศษโลหะเล็กๆกระจายตามแนวกระสุนผ่านแล้วมีเลือดออกภายในช่องท้องประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตรค่ะลำไส้เล็กฉีกขาดหลายแห่งเศษโลหะที่กระจายตามแนวบาดแผลนั้นสันนิษฐานว่าเป็นเศษโลหะจากกระสุนปืนที่มีความเร็วสูงอาจจะเป็นปืนที่ใช้ในสงครามเช่นอาก้าหรือ เอ็ม สิบหก นะคะเพราะดูจากเศษโลหะแล้วก็แนวเข้าออกของกระสุนสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้ว่าถูกยิงเพราะกระสุนความเร็วสูงเข้าที่ท้องแล้วก็ลำไส้ทะลุค่ะ
ครับ
จุดที่น้องอีซ่าเสียชีวิตนี่นะคะก็เป็นจุดเดียวกับในพันคำกลองนะคะก็คือเหตุการณ์เกิดจากที่เจ้าหน้าที่
ครับ
ยิงไปที่รถตู้นะคะของนายสมรไหมทองค่ะจนเป็นเหตุให้นายพันคำกองนะคะเสียชีวิตซึ่งก่อนหน้านี้ศาลได้ไต่สวนชันสูตรพลิกศพก็ลงความเห็นว่าการเสียชีวิตของนายพันคำกองเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันค่ะกรณีของน้องอีซ่าหรือเด็กเด็กชายคุณากรศรีสุวรรณเนี่ยนะคะก็อยู่ใกล้ๆกันก็เกิดจากการเสียชีวิตจากการกระทำของเจ้าหน้าที่หรือไม่ต้องมาติดตามแต่ประเด็นสำคัญที่อยากจะบอกพี่น้องค่ะว่าทำไมศพของน้องอีซ่าจึงไปอยู่ที่สุสานไร้ญาติที่จังหวัดชลบุรี
ครับ
อยู่ไกลจากกรุงเทพมหานครหลายกิโลทีเดียวไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรไปอยู่ที่เดียวกับนายวุฒิชัยวราคำนะคะคนอำนาจเจริญค่ะซึ่งไปเจอศพภายหลังนะคะที่สุสานไร้ญาติชลบุรีเช่นเดียวกันท้ายที่สุดกว่าคุณแม่จะเจอศพของวุฒิชัยวราคำนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องของวุฒิชัยวราคำให้ฟังเช่นเดียวกันเป็นหนึ่งอีกหนึ่งศพนะคะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมที่ผ่านมาค่ะ น้องอีซ่าก็ต้องรอนะคะว่าผลการชันสูตรพลิกศพจะเสียชีวิตจากการกระทำของเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกับนายพันคำกลองหรือไม่ค่ะ
อ่าแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ได้เวลาเวลาหมดหมดเวลานะครับวันนี้เนี่ยผมสุรชาติตันติธนไพศาล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ